ก็การทำงานทุกอย่างต้อง มีรางวัลนะครับ แม้แต่เรื่องความรักนะครับถ้าทำ สิ่งใดขึ้นมาก็อยาก ขอความรักจากคนที่เรารักนะครับ ก็มาฟังบทกวีที่มีชื่อว่า ขอรางวัลปลอบใจได้ไหมเธอ เอื้อหัวใจให้กันขนาดนี้ แล้วคนดีที่รักจริงยังนิ่งเฉย ไม่เยียวยาใจหม่นหมางกันบ้างเลย คนคุ้นเคยช่วยปลอบใจได้ไหมเธอ ด้วยความเหงา บางขณะจิตจึงคิดหนัก ออกอาการอกหักคล้ายรักเก้อ เฝ้าคิดถึงรำพึง จนพร่ำเพ้อ ครวญละเมอประจำทุกค่ำคืน จินตนาการยาวไกล จวนพ่ายพับ สับสนกระส่ายกระสับทั้งหลับตื่น ศรัทธารักเห็นชัดจึงหยัดยืน ยากทนฝืนเปล่าเปลี่ยวอยู่เดียวดาย ขอเธอเดินเคียงข้างบ้างได้ไหม ช่วยบำรุงหัวใจยังไม่สาย เติมความรักละมุนอบอุ่นกาย เน้นความหมายคลายหมอกความชอกช้ำ เห็นรอยยิ้มหลายใบหน้าไปมาผ่าน พอเบิกบานบรรเทาเพียงเช้าค่ำ แต่ยิ้มหนึ่งเยือนหยอกเฝ้าตอกย้ำ บาดลึกล้ำลงถึงก้นบึ้งใจ ทุกนาทีที่ละเมอพร่ำเพ้อฝัน ขอรางวัลความรักบ้างได้ไหม ให้ความอุ่นคลายหนาวร้าวทรวงใน เติมเชื้อไฟให้ฉันอีกสักนิด สวัสดีครับ